กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
หมี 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 ผมยาวมากเลยต้องโกนหัวแล้วเนี่ย ยาวจะจิกติดแล้วเนี่ย อากาศเย็นเล็กๆนะ เย็นไม่มากเย็นเล็กๆเย็นน้อยๆเย็นหน่อยๆเย็นพอประมาณ แต่เมื่อเช้าเนี่ยหนาวหนาวแบบ เมื่อเช้าหนาวเลย หนาวมากเมื่อเช้า หนาวแบบหนาวคุมโปง อย่าพิมพ์ซ้ำ ถ้าพิมพ์ซ้ำแล้วทำไม ก็โดนบล็อกไงจ๊ะ กำลังไปที่คุณกันจอมพลังขอบคุณมากเลยอนุโมทนาสาธุด้วยนะ ใครว่างตรงไหนก็ไปช่วยตรงนั้นได้เนาะ วันนี้ตอนอาจารย์จะไปบรรยายเมื่อเช้าก็หลับในรถ เลยไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่ามีอาการเพลียแบบหนักมาก ขากลับมาก็หลับเพลียอีก ไม่รู้เป็นอะไรมันเพลียมากเลยอาการไม่ค่อยดี เหมือนร่างกายมันยังไม่ 100% ตอนนี้ เม แล้วก็ในท้องอ่ะ มันแบบกุกกัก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 ตลอดเวลา เหมือนมันไม่ค่อยได้พักอ่ะ คือจะพักก็ไม่ได้พักสักที ไม่ได้พักแบบจริงจังอ่ะ คือคนป่วยเป็นไข้หวัดอาจารย์ยิ่งศักดิ์โทรมาบอกว่า แกให้กำลังใจ แล้วก็แกก็ป่วยแกบอกแกไปไข้หวัดอย่างเดียวแกป่วยไป10 วันอ่ะ แกบอกแกไม่ทำอะไรแกนอนอย่างเดียวเลย10 วันเต็ม ประเด็นคือกูก็ไม่ได้พักนะไม่ได้นอนนะพูดง่ายๆก็ทำนู่นทำนี่ไลฟ์สดอะไรไปเรื่อยเปื่อย เหมือนโรคภัยไข้เจ็บทุกวันนี้เวลาเป็นอะไรแล้วเหมือนมันหายยากมากเลย เป็นแล้วแบบเป็นยาวเป็นนาน เป็นไปได้อากาศมันเย็นด้วย อากาศเย็นเชื้อโรคอยู่ยาว เชื้อโรคไม่ค่อยตาย เชื้อโรคอยู่นานอยู่ยาวนาน ใครว่างตรงไหนก็ไปช่วยน้ำท่วมกันหน่อยเนาะ น้ำท่วมตรงจุดไหนใครเขารับอาสาสมัครไปช่วยงาน ไปช่วยน้ำท่วมก็ใครว่างก็ ไปช่วยกันหน่อยเนาะ ยิ่งไอนี่ยิ่งยาวเลย อย่าพิมพ์ซ้ำ วันนี้อากาศดีอากาศไม่ร้อนอากาศเย็นทั้งวันเย็นตั้งแต่เช้า วันนี้ลมเย็นดีจัง สั่งน้ำพริกอาจารย์ไปกับแอดมินปัด โอ้อนุโมทนา ซื้อน้ำพริกไปบริจาคพยายามซื้อน้ำพริกที่มันเป็นแบบน้ำพริกที่ไม่เสีย ง่ายนะเช่นปลาย่าง ตาแดงแมงดาน้ำพริกเผาอย่างเงี้ยพวกเนี้ยจะไม่เสียง่าย อย่างอาจารย์ทำไป ที่เอาไปบริจาคเนี่ยก็ เท่าไหร่ น้ำพริกปลาย่างกับน้ำพริกเผาสองอย่าง อยู่กรุงเทพจ้ะ เสาร์อาทิตย์นี้เปิดบ้านเหมือนเดิมเนาะ เสาร์อาทิตย์นี้เปิดบ้านเหมือนเดิมบ้านคนตื่นธรรม 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น เดี๋ยวอาจารย์คิดว่าอาจารย์น่าจะมีบริจาคอีกรอบหนึ่ง วันจันทร์ น่าจะอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวน่าจะต้องสั่งน้ำพริกล่วงหน้า ยังไม่ได้สั่งเลย หมูแดดเดียวอยู่นอกตู้เย็นได้กี่วันไม่ควรอยู่นะควรแช่ตู้เย็น เสาร์อาทิตย์เปิดบ้านเหมือนเดิมจ้ะ เดี๋ยวพี่สาวอาจารย์จะกลับมากรุงเทพช่วงประมาณเดือนธันวา <coughs> เดือนหน้า สาธุอนุโมทนาจ้ะ หมุนนานมากหมุนเอาคอนเทนต์ อยากจะเริ่มจัดสวนแล้วอ่ะ อยากเริ่มจัดสวน และใจกูก็แบบ อยากทำรั้วแบบปิดทึบ อันนี้มันโปร่ง ใครอะไรมองเข้ามาเห็นหมด หมายถึงรั้วฝั่งบ้านเนี่ยนะฝั่งเนี้ยอยากทำทึบ ไม่ได้เข้าไปฟังอาจารย์ที่ทัณฑสถาน บำบัดพิเศษ เมื่อไหร่วะ น้ำพริกเปิดแล้วต้องแช่เย็น อากาศเย็นอยู่บ้าง ถ้าทำงานหาเงินขายของแล้วมันหาเงินได้เยอะๆคงจะดีเนาะ ซื้ออะไรเก็บไว้ได้อีกมากมาย มีใครอยากถามอะไรไหมขึ้นไมค์ไหม มีเวลาสักชั่วโมงหนึ่ง 4 โมง ขึ้นไมค์ไหม เหมือนตรงนี้ไม่ค่อยมีคำถามเท่าไหร่